อีกเรื่องหนึ่งที่ได้รับผลกระทบกันเป็นวงกว้างก็คือเรื่องของพายุฤดูร้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานอย่างที่อุดรธานีเมื่อวานนี้พ่อค้าแม่ค้าที่เขาเตรียมของมาขายที่ตลาดเนี่ยเรียกว่าปาดน้ำตากันเลยเพราะว่ากำลังตั้งร้านอยู่เนี่ยครับเจอพายุมาแบบนี้เลยครับ
ค่ะ
ทั้งลมทั้งฝนครับ เที่ยวตลาดนัดอำเภอหนองหานแรงมากครับทั้งลมทั้งฝนเลย หนัก สุดๆเลย ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
แล้วมันก็เป็นประโยคที่แบบเรา เหมือนจะชอบตัดมาบอกนะว่าแบบหลายคนบอกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอหนักรุนแรงแบบนี้เลยซึ่งมันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับในปี 2025 ปีนี้คุณผู้ชมพายุฤดูร้อนที่มันเกิดขึ้นนะครับอันนี้เป็นตลาดนัดหนองหานที่อุดรครับมาทั้งลมทั้งฝนตกหนัก2ชั่วโมงอ่ะพ่อค้าแม่ค้าก็คือหลายคนเก็บของกันไม่ทันข้าวของเสียหายอันนี้ตั้งแต่ช่วง4โมงเย็นเมื่อวานครับส่วนที่ชัยภูมิครับนะบ่าย3โมงมาละมีฝนตกบนเทือกเขาพังเหยครับนานกว่า2ชั่วโมง แล้วก็ตามมาด้วยน้ำป่าสภาพอย่างนี้เลยฮะ ตามเส้นทางเขาบอกท่วมถนนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางเที่ยวผาหามหดนะบริเวณตาดยายติ้มนะพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติไทรทองเจ้าหน้าที่ก็
ค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่อุทยานเนาะเข้าสำนักงานไม่ได้นะครับแล้วก็เตือนประชาชนด้วยว่าให้ระมัดระวังการใช้เส้นทางเพราะว่าจะเกิดน้ำป่าหลากซ้ำ แล้วมวลน้ำเหล่านี้ครับก็จะไหลลงสู่ลำห้วยลำเชียงทาต่อไปนะครับ ส่วนที่พิจิตรนะครับมีเรื่องของพายุงวงช้างพัดถล่มฝนตกหนักพื้นที่อำเภอสากเหล็กนะครับส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนเสียหายกว่า100หลังคาเรือนโอ้โหดู เสาไฟล้มนะครับนะแล้วก็ต้นไม้เสียหายกันไปหลายอำเภอเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็เร่งซ่อมแซมทางเจ้าของอู่ซ่อมรถยนต์รายหนึ่งเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นพายุพัดมาเลยแล้วก็ พอมาถึงปุ๊บก็พัดหลังคาเสียงดังสนั่นไปหมดนะครับต้องวิ่งหนีตายกันตั้งแต่เกิดมาเนี่ยยังไม่เคยเจอแรงขนาดนี้มาก่อนเลยครับ
ลมพายุมาโอ้โหแบบมองอะไรไม่เห็นเลยครับ แล้วแบบโอ้โหแบบไม่รู้จะทำยังไงอะพังหมด
แล้วตอนพังน่ากลัวครับอยู่ในบ้านครับ
น่ากลัวครับน่ากลัวมากครับเนี่ยผมก็หลบอยู่ใต้โต๊ะนะครับ หลบใต้โต๊ะเพราะว่าเหล็กมันปลิวสังกะสีปลิวมาน่ากลัวมาก
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ